สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งใน Super AI Tech Talk ผมณัทกรเกษตรสำราญผู้ดำเนินรายการครับ วันนี้เราจะมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ มาเล่าเกี่ยวกับตัว AI นะครับว่าระหว่าง AI Simulation กับ AI Application ในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น มีความเหมือนความคล้ายหรือความแตกต่างอย่างไรนะครับ ขอเชิญพบกับคุณณชด The Optimizer สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณณัทกร แล้วก็ขอสวัสดีผู้ชมทางบ้านครับ มาที่หัวข้อแรกกันเลยดีกว่าครับ อยากให้คุณณชด The Optimizer ช่วยเล่าเกี่ยวกับตัว AI Simulation ในระบบคอมพิวเตอร์ครับ ครับผมสำหรับตัว AI Simulation นะครับก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีเนาะเวลาเราทำโมเดลหรือว่าการ train AI สักตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องมีการดูในเรื่องของโค้ดดูในเรื่องของโครงสร้างโมเดล หรือไม่ก็วิธีการ fine tune หรือ optimization อะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีชุดข้อมูลที่แบ่งออกเป็นพวก train test test set และ validation set นะครับทุกอย่างก็มาทำรวมกันไม่ว่าจะภายในแล็ปท็อป1เครื่องคอมพิวเตอร์ PC 1เครื่องหรือว่าบนเซิร์ฟเวอร์1เครื่องเนี่ยก็คือ AI เหล่านี้จะถูกเรียนรู้จากตัวชุดข้อมูลที่เป็น condition เงื่อนไขที่สามารถคาดเดาได้แน่นอน เช่น loop นี้มีกี่รูป feature extraction เป็นยังไง ลักษณะของเสียง ลักษณะของข้อมูลสัญญาณอะไรต่างๆนะครับ จึงทำให้ AI เหล่านี้ก็คือหลังจากเรานำไปทำในเรื่องของ validate ในระบบแล้วเนี่ยพบว่าโอเคมันมี accuracy เข้าใกล้ 90 มี precision ที่สูงมาก ค่า F1 score ออกมา perfect มาก อันนี้ครับจุดนี้มันก็จะเป็นจุดในเรื่องของการวัด performance ของตัว AI ในระบบเราที่แบบเอามาเคลมกันว่าเฮ้ยเลขของผมเนี่ยของคุณเนี่ยได้เท่าไหร่กันแน่อะไรเงี้ยครับแต่สุดท้ายทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อนำตัวโมเดลที่ train เหล่านั้นเนี่ยไปใช้ในบนโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนั่นเอง อันนี้ก็ต้องมาดูกันอีกในเรื่องของ condition หรือเงื่อนไขที่แตกต่างกันออกไปครับ และในหัวข้อที่2นะครับก็อยากให้เล่าอีกนะครับว่าในเรื่องของ AI application ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันมีจุดที่มันแตกต่างจากตัว AI simulation อย่างไรครับ ครับผมสำหรับ AI application ในโลกแห่งความเป็นจริงนี่คือมีความ challenge หรือความยากที่มันแตกต่างจาก AI simulation แน่นอนหนึ่งในเรื่องของสภาพแวดล้อมหรือ environment ที่เราคาดเดาไม่ได้ อย่างเช่นในเรื่องรูปภาพเนี้ยอาจจะใช้กล้องในยี่ห้อ A ในการถ่าย เพื่อใช้มาในการทำ convolution neural network เพื่อแยกลักษณะภาพว่าเอ้ยเป็นภาพแบบอะไรมีวัตถุองค์ประกอบอะไรบ้าง แต่โลกความเป็นจริงนั้นอย่าลืมสิครับว่ากล้องไม่ได้มียี่ห้อเดียว โทรศัพท์มือถือไม่ได้มียี่ห้อเดียว ฉะนั้นเราก็ต้องทำการปรับแต่งระบบอัลกอริทึมหรือ AI เนี่ยให้สามารถเรียนรู้หรือว่าปรับตัวไปยังสภาพแวดล้อมต่างๆ ของในเรื่องของการใช้งาน อีกอันนึงก็คือในเรื่องของการ deploy บนเว็บนะครับเว็บไซต์อะไรต่างๆเนี่ยคือเราจะมองว่า AI เนี่ยถูกบรรจุอยู่ในไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ หรือว่าก็เป็นโปรแกรมอะไรต่างๆ ภายในแท็บเล็ตอะไรเงี้ยแต่ว่าเราจะทำอย่างไรให้เกิดการ cross platform เกิดขึ้นสามารถโยกไปใช้ที่ไหนก็ได้ อันนี้ก็คือเป็นจุดหนึ่งที่นักพัฒนา AI ทุกคนเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการทำ AI application ในโลกแห่งความเป็นจริงนั่นเองครับ ไม่ได้มีดีแค่ในเรื่องของตัว accuracy precision แต่ว่ามีดีในเรื่องของการ application ด้วย นั่นแหละครับ มันจะเป็น Product ที่คุณสามารถทำไปขายได้ครับ และหัวข้อสุดท้ายนะครับ จุดที่เป็น challenge ที่สำคัญเลยในการประยุกต์ใช้ตัว AI บนโลกแห่งความเป็นจริงครับ ครับผม ความ challenge ในเรื่องของ AI application ในโลกความเป็นจริงนะครับ นอกจากในเรื่องของการ deploy แล้วเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการเช่นเอา AI เนี่ยไปใส่บน embedded system ยังไง ไม่ว่าจะเป็นตัว Raspberry Pi หรือ NVIDIA Jetson หรือ NVIDIA Xavier รวมถึงตัวชิปที่เป็นพวกตระกูลชิป ASIC หรือ RISC เนี่ยที่แบบออกแบบมาสำหรับงานทางด้านประมวลผล AI หรือไม่ก็จะเป็นพวกหน่วย ประมวลผลเช่น TPU Tensor Processor Unit เช่น Cora หรือว่าตัวอื่นเนี่ยแหละครับก็คือจะเป็นจุดที่มัน challenge กว่าการทำ AI simulation เพราะว่า AI simulation เนี่ยคุณสามารถ move ตัวโมเดลเนี่ยไปใช้บนแพลตฟอร์มต่างๆกันได้ เช่น Windows Mac OS หรือไม่ก็ Ubuntu แต่ว่าถ้ามาลงตัว Product ที่เป็นตัวเพื่อชิปอะไรต่างๆเนี่ยแหละครับคือความ challenge ที่เหล่านักพัฒนา AI นะครับจะต้อง มันฝึกฝนศึกษาและเรียนรู้และพัฒนามันให้ได้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับความรู้ AI กับประสบการณ์ทางด้าน AI รูปแบบใหม่จากคุณณชด The Optimizer ที่มาเล่าให้เราพวกเราฟังกันในวันนี้ ในครั้งหน้า Super AI Talk จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ท่านผู้ชม โปรดติดตามชมตอนถัดไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ